สวัสดีครับ กลับมาติดตามเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันหน่อยนะครับ ช่วงนี้ดูเหมือนจะมีความเคลื่อนไหวที่เอ่อค่อนข้างน่าจับตา
ค่ะ โดยเฉพาะเหตุการณ์ล่าสุดที่จ่าสิบเอกพิชิตชัยบุญชูล่าเหยียบกับระเบิดที่ช่องอาโนมาอุบลราชธานีนะคะ อาการสาหัสเลย
ใช่ครับ นี่เป็นรายที่สองแล้วในรอบสัปดาห์เดียว ก่อนหน้านี้ก็มีทหารบาดเจ็บสาหัสจนต้องตัดขาไปแล้วนายหนึ่ง น่าสลดใจมากครับ
ค่ะ เป็นเรื่องที่สะเทือนใจมากจริง ๆ แล้วก็ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ซ้ำๆนี้นะคะ เป็นเหมือนตัวจุดชนวนให้เกิด การเคลื่อนไหวที่สำคัญตามมา ทั้งในมิติความมั่นคง แล้วก็การทูตด้วย จากข้อมูลที่เราได้มาจากไทยรัฐนิวโชว์นะคะ
ครับ วันนี้เราจะมาดูกันสองเรื่องหลักๆ เลย เรื่องแรกเนี่ยมีรายงานว่าทางพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผบทบท่านสั่งการให้ทัพภาคที่หนึ่งกับทัพภาคที่สองเตรียมพร้อมเลยนะครับ เตรียมใช้แผนที่ชื่อว่าจักรพงษ์ภูวนาถ
อือฮึจักรพงษ์ภูวนาถ
ครับ แผนนี้มันคืออะไรครับ มีที่มาที่ไปยังไง
คือแผนจักรพงษ์ภูวนาถเนี่ยนะคะ ถือเป็นแผนยุทธศาสตร์สำคัญเลยของกองทัพบกไทยเราสำหรับรับมือสถานการณ์ความมั่นคงชายแดน โดยเฉพาะฝั่งกัมพูชา ส่วนชื่อแผนเนี่ยก็นำมาจากพระนามของสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถท่านเคยเป็นเสนาธิการทหารบกคนสำคัญแล้วก็ทรงเป็นพระบิดาแห่งกองทัพอากาศไทยด้วยค่ะ
โอ้โห ฟังดูเป็นแผนที่มีความสำคัญ มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับ แล้วเอ่อเคยถูกนำมาใช้จริงบ้างไหมครับในอดีต
มีข้อมูลนะคะว่าแผนนี้เนี่ยส่วนหนึ่งได้รับการพัฒนาขึ้นมาในสมัยที่พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ท่านเป็นเจ้ากรมยุทธการทหารบกอยู่ แล้วที่สำคัญก็คือแผนลักษณะนี้นะคะเคยถูกนำมาปรับใช้แล้วแล้วก็ค่อนข้างได้ผลดีด้วยในช่วงเหตุการณ์พิพาทเขาพระวิหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ
อ๋อ ปีห้าสี่
ใช่ค่ะตอนนั้นก็ทำให้สถานการณ์เอ่อคลี่คลายลงไปได้นานเป็นสิบปีเลย
การที่อยู่ๆมีการเอ่ยชื่อแผนจักรพงษ์ภูวนาถออกมาตอนนี้เนี่ย บางคนอาจจะกังวลนะครับว่า เอ๊ะ มันเป็นการเผยแพร่ความลับทางทหารหรือเปล่า หรืออาจจะทำให้เกิดการตีความผิดๆไปได้
สัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ค่ะไม่ได้ลงรายละเอียดว่าต้องทำอะไร หนึ่ง สอง สาม ยังไง
เข้าใจครับ เป็นการแสดงท่าทีว่าเตรียมพร้อมแล้วนะ ทีนี้มาดูอีกเรื่องที่เกิดขึ้นไล่เลี่ยกันเลย แล้วก็น่าสนใจไม่แพ้กันคือเรื่องทางการทูต มีรายงานว่ารัฐบาลไทยเราเนี่ยดำเนินการส่งตัวท่านทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยกลับประเทศเลย
ใช่ค่ะเป็นการส่งตัวนายโอ๊กซอโวพวนเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยกลับประเทศต้องย้ำคำว่าส่งกลับนะคะ
ส่งกลับไม่ใช่ขอให้กลับ
ถูกต้องค่ะ ในทางการทูตเนี่ยคำว่าส่งกลับถือว่าแรงกว่า แข็งกร้าวกว่าการขอให้กลับเยอะเลยค่ะ เป็นการแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงเลย
แล้วอะไรเป็นชนวนเหตุล่ะครับ ถึงขั้นต้องส่งกลับกันเลย
มีรายงานเชื่อมโยงไปที่โพสต์ Facebook ส่วนตัวของท่านทูตเองค่ะ ที่โพสต์เป็นภาษาไทยด้วยนะคะ
โพสต์ภาษาไทย
นอง บริหารแบบใช้อารมณ์ ซึ่งก็มีการตีความกันไปว่าอาจจะพาดพิงการทำงานของรัฐบาลไทย แม้ว่าโพสต์นั้นจะถูกลบไปเร็วมากนะคะ แต่ก็มีคนแคปหน้าจอไว้ได้ทัน
โห โพสต์เป็นภาษาไทย แสดงว่าท่านทูตนี่น่าจะใกล้ชิดกับไทยพอสมควรเลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ ประวัติท่านน่าสนใจมาก นายโอกซอภูวันเนี่ยจบปริญญาตรีรัฐศาสตร์จากมอเกษตรบ้านเรา แล้วก็ปอโทจากนิดา แถมยังเคยผ่านการอบรมหลักสูตรนักบริหารการทูต หรือนบทของกระทรวงการต่างประเทศไทยด้วยนะคะ ก่อนจะมาเป็นทูตที่ไทยเมื่อปี หกสิบหก ก็เคยทำงานตำแหน่งสำคัญสำคัญในกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชามาก่อน แล้วก็มีข้อมูลด้วยว่าเป็นหลานของสมเด็จฮุนเซนค่ะ
โอ้โห โปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย การที่เราเห็นการเตรียมแผนทางทหารอย่างจักรพงษ์ภูวนาถพร้อมๆ กับการดำเนินมาตรการทางทูตที่ค่อนข้างแข็งกร้าวด้วยการส่งกลับทูตแบบนี้ มันดูเป็นสัญญาณที่ชัดเจนเหมือนกันนะครับ ว่าความสัมพันธ์ตอนนี้มัน เอ่อ ตึงเครียดอยู่พอสมควร
ใช่ค่ะ การเคลื่อนไหวทั้งสองด้านที่เกิดขึ้นแทบจะพร้อมกันแบบนี้มันสะท้อนเลยค่ะว่าระดับความตึงเครียดมันเพิ่มสูงขึ้นจริง ๆ แล้วก็อาจจะบ่งบอกถึงแนวทางการตอบสนองที่รอบด้านของฝ่ายไทยด้วยนะคะ
สรุปจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ทั้งการที่กองทัพเราเหมือนจะปัดฝุ่นแผนจักรพงษ์ภูวนาถกลับมาเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ชายแดนอีกครั้ง แล้วก็มีการตอบโต้ทางการทูตที่ถือว่าฉับไว แล้วก็แข็งกร้าวพอสมควรเลย ต่อท่านทูตกัมพูชา
ค่ะ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันเป็นเหมือนภาพสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางนะคะ ของสถานการณ์ตามแนวชายแดน แล้วก็กลไกด้านความมั่นคงที่ไทยเรามีเตรียมไว้ รวมถึงความซับซ้อนของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคนี้ ซึ่งจริง ๆ มันต้องการการบริหารจัดการที่ละเอียดอ่อนมากๆเลยค่ะ
ครับ ก็น่าคิดต่อจริง ๆ ครับว่าเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้ ช่องทางการทูตก็ดูจะตึงๆหน่อย ทางทหารก็เตรียมพร้อมแล้ว แนวทางที่เป็นไปได้ต่อจากนี้ในการคลี่คลายสถานการณ์จะเป็นยังไง เพื่อจะลดความตึงเครียดไม่ให้มันลุกลามบานปลายไปมากกว่านี้ อันนี้คงเป็นคำถามสำคัญที่เราต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ